มาว่ะคุณผู้ชมครับเกมใหม่ เอาเรื่องอีกแล้วนะครับจบไปที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับหวาน อ่ะโอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักกันทุกท่านอยู่กับผม นิรนามสามสามสามนะครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับเกมใหม่ค่าย pg นะครับคุณผู้ชมนะก็มา ย้ำอีกรอบนะครับนะคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่เล่นไปในปีก่อนนะครับนะคุณผู้ชมก็วันนี้ขอหยิบเอามาเล่นให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกรอบแล้วกันนะครับแตกไม่แตกมาดูกันนะคุณผู้ชม อ่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับนะอ่าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับช่วยกันหน่อยนะคุณผู้ชมนะครับก็ตามทุกกลุ่มน้ำเล่นนะกลุ่มโบนัสไทม์เหมือนเดิมนะครับนะในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ เขาแจ้งเกมเข้ามาให้เล่นนะตารางเกมนะครับก็เพิ่มโอกาสเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะอ่ามีเกมไหนที่มันแตกดีมาดีนะครับมีเพื่อนในกลุ่มแนะนำพูดคุยกันตลอดนะครับถ้าเกิดว่าสนใจเข้ากลุ่มก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะใต้คลิปนี้เลยนะครับคุณผู้ชมติดตามก็ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงกลุ่มฟรีถาวรด้วยนะอ่านะครับโอเคงบวันนี้ก็ สองพัน นะอ่าเอาทุนมา ไม่เยอะหรอกไม่ไม่ไม่เยอะหรอกอืมนั่นแหละนะครับปะเราเริ่มจากเบส สิบแล้วกันนะครับอ่า ดูนี่รอบนี้จะแตกดีไหมนะครับนะคุณผู้ชม รอบก่อนเอ่อ รอบก่อนมาดีนะคุณผู้ชมครับเล่นไป รอบแรกนะอืม แตกไปเป็นหมื่นอยู่อะนะครับเออถ้าจะไม่ผิดอะนะ ไปเก้าสิบครับอ่า ถ้าวายลงเยอะๆเนี่ยคุ้มนะ เออ เกมนี้คือ ขึ้นอยู่กับวายล้วนๆนะเพราะว่า ไม่มีคูณนะครับคุณผู้ชมนะ เออถ้าเกิดว่าวายลงเยอะ ตัวแพงจ่ายดีนะครับ ก็บวกดีอะนะก็บวกอะเออก็ได้อะนะ แต่ถ้าไม่มีไม่มีวายให้ไม่มีตัวจ่ายแพงลงนี่ก็จบนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเกมนี้เนี่ยไม่มีคูณนะ คูณไม่ให้นะครับไม่มีคูณเลย เดี๋ยวเกมใหม่รอบต่อไปในปีนี้ก็เดี๋ยวก็น่าจะมานะคุณผู้ชมครับ อืมก็น่าจะ ก็น่าจะอีกไม่นานอะนะ นะครับเดาว่าน่าจะไม่นานนะคุณผู้ชม เกมใหม่เดี๋ยวก็เข้านะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเกมอะไรนะ อ่า เดี๋ยวยังไงก็รอดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีเข้ามาเนี่ยก็จะอัปเดตให้ดูแน่นอนนะคุณผู้ชม รับเกมใหม่นะครับ ใช้เทอร์โบไปเลยแล้วกัน นะครับได้เต่าเสือมาไม่ได้โอเคเพิ่ม bet ครับ อ่ายี่สิบแล้วกันนะ เอาละโอเคลดครับซื้อฟรีแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะไป สี่ตัวว่ะ scatter สิบสองฟรีนะครับโอเค มาขอลุ่งลุ่งดิฟรีเกมแรก ขอลุ่งลุ่งขอลุ่งลุ่งหน่อย วายไม่ให้อีกแล้ว วายไม่ลงให้อีกแล้วนะ อ่ะมาแล้วครับวาย ส่งตัวจ่าย ได้แต่ตัวจ่ายถูก ยังแพงไม่ได้นะครับคุณผู้ชม ตัวจ่ายแพงมาสุ่มตัวจ่ายแพง โอ้โหได้ส่วนมากเนี่ยได้ได้เนี่ยสีแดงเนี่ยแม่งได้บ่อยสุดนะครับคุณผู้ชมนะ ส่วนมากเนี่ย อ่ะได้วายสองสองตัวครับรอบนี้ ตัวจ่ายแพงดิ เนี่ยไอ้เหี้ยได้แต่ตัวถูกโอ้โหโอเคแต่ก็ได้หกร้อยอยู่ นะครับ อ่ะไปหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยวายทั้งนั้นนะเนี่ยคุณผู้ชมนะแม่งไม่ได้ พวกเสือพวกนกพวกอะไรเนี่ยไม่เคยสุ่มได้เลยนะ อ้าวเฮ้ยได้ว่ะรอบนี้อุ้ยสวยครับแต่จ่ายน้อย แต่แต่ไม่เป็นไรครับยังมีวายต่ออยู่ เนี่ยแม่งแดงอีกแล้ว แดงอีกแล้วครับแม่งได้แดงอย่างเดียว โอเคแต่ก็คุ้มครับคุณผู้ชมนะ อ่ะหกร้อยยี่สิบเจ็ดครับ ไปอุ้ยเป็นพันอยู่อะคุณผู้ชม เฮ้ยมาว่ารอบนี้ มีนกฟีนิกซ์ด้วยนะ ได้วายสองครับ ได้วายสองแล้วสุ่มเป็นเสือว่ะเรียบร้อย ได้มาสองร้อยครับคุณผู้ชม อ่าโอเคได้อยู่นะเนี่ยคุณผู้ชม โหถ้าอยู่ bet สูงนี่น่าจะจ่ายเยอะกว่านี้นะ นี่เราอยู่ bet แบบ bet น้อยอะนะเออ สุ่มเป็นไรเป็นไอ้นี่ก็ไอ้อะไรนะสีสีส้ม อ่า สีท้ายครับ ได้ไหมสีท้ายแดงมาแถวแรก โอเคได้อยู่ได้อยู่คุณผู้ชมครับได้วายได้วายสาม ได้วายสามครับ สุ่มเป็นตัวแพงมาไอ้หนูตัวแพงโอ้โหแม่งตัวแดงแต่ก็ได้เก้าร้อยอยู่ อ่า ไปครับโอเคคุ้มคุณผู้ชม ปีนี้คุ้มว่ะ ฟรีเกมเดียว มาว่ะคุณผู้ชมครับเกมใหม่ เอาเรื่องอีกแล้วนะครับจบไปที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับหวาน มันหวาน เอาได้ครับคุณผู้ชมตอนนี้บวกมาราวๆเอ่อ เอ่อ พันหกร้อยนะคุณผู้ชม นะครับไปต่อ เฮ้ยใช้ได้อยู่คุณผู้ชม ฟรีเกมแรก แต่ผมจะไม่ซื้อรอบสองแล้วนะ ถ้าซื้อรอบสองเนี่ยเจ๊งแน่นอนนะครับคุณผู้ชมนะรอบแรกจ่ายดีขนาดนี้เนี่ยนะ เออ รอบสองเนี่ยอาจจะ ไม่ได้นะ ถ้ารอบสองเนี่ยนะเออ น่าจะไม่จ่ายนะครับ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยก็แล้วกันนะเดี๋ยวซื้อไปที่ bet เจ็ดเนี่ยมันซื้อห้าร้อยซื้อ bet เอ่อ ซื้อ bet ห้าแล้วกันนะอ่ะ ซื้อให้ดูเลย นะครับคุณผู้ชม ถ้าจ่ายก็ไปต่อนะครับถ้าไม่จ่าย จบฟรีนี้ ผมเลิกเลยนะครับคุณผู้ชม อ่ามาดูครับ ถ้าจ่ายไปต่อนะ ไม่จ่ายเลิกนะครับ อ่าไป ถ้าซื้อไม้นี้บวกนะครับ ได้ไปต่อ อ่าอีกหกหมุนนะครับ อ่าอยู่ที่ฟรีนี้นะครับคุณผู้ชมนะ จะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ อ่า ยังได้ไม่ถึงร้อยเลยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้อ่า เฮ้ยหวายสองตัวว่ะ ได้หวายสองครับแม่งได้ตัวถูกๆอีกแล้วเห็นไหม ส่วนมากแม่งตัวแพงๆไม่ค่อยให้หรอกนะครับ ผมว่าเกลือ ไม่ได้ไปต่อหรอกนะครับคุณผู้ชมนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะที่เกมแรกมันจ่ายดีแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมเรียบร้อย นะครับจบข่าวนะได้มาแค่แปดสิบห้านะครับเราซื้อไปสามร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะคุณผู้ชม เอาละเบนหนึ่งกดทิ้งโอเคพอเลิกนะครับคุณผู้ชมนะได้มา สามพันหนึ่งร้อย นะครับก็ตีเป็นกำไร พันหนึ่งร้อยนะครับคุณผู้ชมนะโอเคแค่นี้ก็เอาละนะครับคุณผู้ชมนะไม่โลภนะครับก็ถือว่ายังแตกนะคุณผู้ชมครับกลับมาเล่นนะสำหรับเกมใหม่นะครับก็เดี๋ยวรอบหน้าก็ค่อยมาว่ากันใหม่ละกันนะครับคุณผู้ชมนะโอเคก็เป็นเกมอะไรเราเราติดตามต่อไปในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมก็ดูนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคุณผู้ชมก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับแล้วก็ตัวกลุ่มโบนัสไทม์นะครับอ่าใครที่ไม่มีตัวกลุ่มนำเล่นนะสามารถเข้าไปตามไปพูดคุยกันได้ในตัวกลุ่มนะครับคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แรกนะใต้คลิปนี้นะครับอ่าโอเคก็คงไม่มีอะไรละคลิปนี้นะครับลาไปก่อนแค่นี้แหละนะครับคุณผู้ชมโอเคสวัสดีครับ